อาหารอินเดียไม่มีตกยุค มาม่า เรสเตอรองท์ มือใหม่หัดกินก็ฟินได้ วันนี้เราบุกมาถึงย่านพาหุรัด ลิตเติ้ลอินเดีย ร้านมาม่าเรสเตอรองท์หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ริมคลองโอ่งอ่างนี่เอง จุดสังเกตคือหน้าร้านมีโทนสีน้ำเงินโดดเด่นแบบสตรีทฟู้ด ซึ่งร้านนี้เปิดมานานกว่า 23 ปี เป็นร้านอาหารอินเดียภาคเหนือ ต้นตำรับจากรัฐปัญจาบ ประเดิมเมนูแรกดับร้อนด้วยเครื่องดื่มลาซี่ โยเกิร์ตปั่นอินเดียที่ปั่นผสมกับเครื่องเทศ รสชาติเปรี้ยวๆหอมๆชื่นใจ ต่อด้วยของกินเล่นเรียกน้ำย่อยที่เห็นในต้นคลิปก็คือปานิปุรี แป้งทอดกรอบทรงพองกลม ข้างในจะยัดไส้ด้วยเครื่องเคียงมันฝรั่ง หอมแขก เสิร์ฟพร้อมน้ำซอสสองสีสองสไตล์ วิธีกินก็คือหยอดน้ำซอสลงไปในลูกปานิให้ชุ่มฉ่ำ แล้วก็กินเข้าไปทั้งลูกคำเดียวเลยค่ะ มาดูแกงกันบ้างค่ะ จานนี้คือแฮนดิไก่ แกงไก่ในเครื่องเทศข้นๆ รสชาติจะออกไปทางเปรี้ยว ไม่เลี่ยนมากเกินไป ส่วนใครเป็นสายวีแกนต้องจานนี้เลยค่ะ ปานีลาชัญญา เต้าหู้นิ่มๆที่ได้จากการทำชีสอินเดีย มีกลิ่นนม มีเนื้อแน่นนุ่มๆ สอดไส้เครื่องเคียงพวกถั่วชิกพี มาถึงร้านอาหารอินเดียก็ต้องลองข้าวบริยานี หรือข้าวหมกไก่ราดน้ำเกรวี่ ที่ใช้ข้าวบาสมาติอินเดีย ผ่านกรรมวิธีที่ซับซ้อนกับเครื่องเทศกว่า 10 ชนิด มาดูที่ของกินเล่นกันบ้างอย่างฮาริยารีไก่ทิกก้า ไก่ย่างสีเขียวที่ทำมาจากมาซาล่าสีเขียว มีส่วนผสมของใบสะระแหน่และใบผักชี ที่ปรุงรสด้วยผงเครื่องเทศหลากหลายชนิดคลุกเคล้าไปรอบชิ้นไก่ ร้านมาม่าเรสเตอรองท์นะคะ ก็ยังมีเมนูแกงที่ขึ้นชื่อก็คือนากิสแพะ แกงสีส้มข้นๆ ที่ใส่เนื้อแกะสับผสมกับเครื่องเทศสูตรพิเศษของมาม่า และน้ำเกรวี่หัวหอมสีน้ำตาล มีรสชาติที่เข้มข้น เค็มๆ มันๆ ครีมมี่ หอมเครื่องเทศและไม่เผ็ดอย่างที่คิด กินคู่กับแป้งนานมันฝรั่ง ที่เป็นแป้งโรตีสอดไส้มันฝรั่งเหนียวนุ่มหนึบหนับ เข้ากับแกงได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครยังรู้สึกว่าทั้งหมดที่รีวิวมายังกินยากไป ต้องลองเมนูโมโม่นึ่งไส้ไก่ ขนมจีบสไตล์เนปาลที่มีหน้าตาคล้ายกับเสี่ยวหลงเปาของจีน ข้างในยัดไส้ไก่สับปรุงรสไว้ที่คลุกเคล้ากับเครื่องเทศ กินข้าวก็ต้องกินหวานนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้ เดินออกมาเลือกขนมหวานอินเดียล้างปากกันหน่อย หน้าตาสีสันสวยงาม มีให้เลือกเยอะแยะละลานตาไปหมด อาทิ กุหลาบจามัน บาฟีคาจู บาฟีนม บาฟีมะพร้าว บาฟีช็อกโกแลต จิบคู่กับชามาซาล่า ชานมผสมเครื่องเทศมาซาล่า กลิ่นแรง รสเผ็ด แต่ช่วยย่อยอาหารได้ดีมากๆเลยนะคะ